สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะอีสานกินแซ่บมาอีกละจ้า ไม่เลยจ้าพี่น้องจ๋ามื้อนี้ก่อนปีใหม่เรามาฉลองกันก่อนนะจ๊ะพี่น้องจ๋ามื้อนี้ฉลองก่อนปีใหม่นะจ๊ะพี่น้องจ๋าเบิ่งแต่เสื้อแดงปากแดงนะจ๊ะพี่น้องจ๋าสิมาฉลองปีใหม่กับแปะซะนะจ๊ะแปะซะกินหอยแมลงภู่กันนะจ๊ะพี่น้องจ๋ามื้อนี้ กินหอยแมลงภู่กับน้ำจิ้มยั่วๆจ้าน้ำจิ้มยั่วๆใส่ ไอ้ถั่วลิสงนะจ๊ะพี่น้องจ๋าน้ำจิ้มยั่วๆจ้ะแล้วก็สิมีไอ้ข้าวปุ้นเนาะจ้ะข้าวปุ้นก็สิมีสลัดของเฮาเนาะจ้ะพี่น้องจ๋ามามากินนำกันนะจ๊ะพี่น้องจ๋ามาฉลองก่อนปีใหม่นะจ๊ะพี่น้องจ๋า มาจวดจวดกันเลยพี่น้องจ๋าบ่เว้าหลายยายห่างเนาะจ้ะพี่น้องจ๋าจวดเลยจ้ามามามาก่อนอื่นก็สิห่อนะจ๊ะห่อกับขนมจีนเนาะจ้ะ นี่ ขนมจีนยั่วๆจ้ะพี่น้อง ใหญ่โพดบ่ ก่อนอื่นก็ใส่ข้าวปุ้นก่อนเนาะจ้ะ ข้าวปุ้นคือขนมจีนบ้านเฮาเนาะจ้ะก็สิมีหอยเนาะจ้ะ ใส่มือนะจ๊ะพี่น้องจ๋าขออนุญาตใส่มือจิ้มน้ำจิ้มแซ่บๆก่อนจ้ะ อืมอื้อหือ แซ่บจ้ะ หอย เบลเลอร์บาลาจ้ะพี่น้อง ใส่หอยเข้าไป น้ำจิ้มแซ่บๆของเฮาใส่เข้าไปพี่น้อง อืม มื้อหลังสิเฮ็ดอันแปะซาปลาอยู่จ้ะสั่งปลาเพิ่นบ่ทันได้เนาะจ้ะ สวดแล้วจ้ะ อืม เด้งๆนั่นน่ะ อืม หิวข้าวคือเก่าพี่น้องมาฉลองนำกันเด้อพี่น้อง ปีใหม่ ครอบครัวแมว ส่วนมากบ่ค่อยได้ฉลองกันปานใดเนาะจ้ะพี่น้องจ้ะ ผู้หนึ่งก็เฮ็ดงาน วันหยุด ก็บ่ได้หยุดนำหมู่จ้ะพี่น้อง ใส่ไปเลยจ้ะใส่ไปเลยจั่งซี้ โอ้ยแซ่บๆจ้ะพี่น้อง ตักใส่น้ำจิ้ม สวดน้ำจิ้มใส่บัดนี้ก็ปุ่มเลยพี่น้องจ้ะ ปุ่มดีๆยัดโดด อืม หอยใหญ่ๆอนุญาตกินมือเลยจ้ะพี่น้อง คุยให้เบิ่ง อืม ครับ มากินนำกันเด้อพี่น้อง หอยสดๆพี่น้อง ช่วงนี้ หอยค่อนข้างสิแพงอยู่พี่น้องจ้าเพราะว่ามันสิเบิดฤดูกาลแล้วเนาะมันเข้าหน้าหนาวแล้ว อืมโอ้ยสดยั่ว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  อืม กินนำกันเด้อจ้ะพี่น้อง มันอื่นกัน ข้าวปุ้นจ้ะข้าวปุ้น ซาวข้าวปุ้นใส่ หอยใส่ สุดยอดพี่น้องใส่มือลุยเลย จังสิแล้ว หวดน้ำจิ้มรสเด็ดน้ำจิ้มซีฟู้ดนะจ๊ะพี่น้องจ้ะ น้ำจิ้มซีฟู้ดแล้วก็เอา ถั่วลิสงราดนะจ๊ะพี่น้องก็สินัวๆมันๆจังสิเนาะจ้ะตุ่มแล้ว อืม ฟิน ฟินมากเลย พี่น้องเห็นบ่ โอ้โหน้ำจิ้มซีฟู้ดเผ็ดๆแซ่บๆ อืม แซ่บทุกคำพี่น้อง อืมมาได้จังมาเด้อ หันถ้วยกัน แซ่บแซ่บจ้า มาฉลองนำกันเด้อพี่น้อง ฉลองก่อนปีใหม่ ครอบครัวแมวนี่ ปีใหม่บ่ค่อยได้อยู่พร้อมหน้ากันปานใด เพราะว่าแฟนแมวก็เฮ็ดงาน ช่วงนี้ล็อกดาวน์ก็สิไปฉลองข้างนอกยากอยู่ดอกจ้าพี่น้อง โอ้ย พุ่นๆ มาจ้ามาจ้า มาเด้อจ้า อืมอืม ใส่มือขอโทษขออภัยเด้อพี่น้องเอ้ย ลุยโลด เฮ็ดกินเองพี่น้องจ้า โอ้ยสาวพุ่นบ่มีมือ โอ้ย แซ่บ เผ็ด หยุดไม่อยู่พี่น้อง น้ำจิ้มซวยลงไปพี่น้อง น้ำจิ้มกะไหลน้ำจิ้มข้นกะไหลน้ำจิ้มอันนี้ก็แซ่บ ตุ่มโลดพี่น้อง อืม คำใหญ่ๆพี่น้อง ค่ะเสียเวลาเนาะจ้ะค่ะแกะเปลือก ความอยาก ความแซ่บหยุดบ่อยู่ สวดลงไปพี่น้องโอ้ยพุ่นพุ่น ละลายละลายละลาย ยัดบ่มเลย อืม เว้ายายลายยายห่างพี่น้อง เว้าหลายก็บ่ได้กินจังว่าเนาะอันนี้ เป็นหอม แมวสิมาผัด ใส่กับเนยนะจ๊ะ โอ้ยจวดแล้วพี่น้องปวดปวดปวดอืม โอ้ยตุ่มรส อืม แกะหอยก่อน เมนูนี้อย่าหยุดแซ่บพี่น้องอย่าหยุดกิน ทั้งเผ็ดทั้งแซ่บทั้งทั้งกินทั้งแซ่บ อันนี้ที่ขาดปากบ่ได้เลยพี่น้อง เอาไว้ตัวเจ้าบาทก่อน ปิ้นหอย แกะไว้ก่อนพี่น้อง ขาดช่วง <laughs> หอยใหญ่ๆหอยใหญ่ๆพี่น้องจ้า มื้อนี้ถือว่าหอยอันโตบ่ปานใดเนาะพี่น้อง มันอันเริ่มผิดฤดูกาลแล้วโตหอยก็เริ่มน้อยลง หน้าร้อนนี่โอ้ยมีแต่ตัวบักเป่งเลยจ้ะ สูสีกับหอยนิวซีแลนด์พุ่นล่ะ อ่ะ จวดก่อนพี่น้อง เขิก อดใจไม่อยู่ จวดเข้าไป น้ำจิ้มรสเด็ดของเฮาสวดลงไปพี่น้องโอ้ยละลายละลายละลายในปากเลยพี่น้องจ๋า จวดจัดฟาดบึ้มฮอบึ๊บบ่เนี่ย อืม เห็นแตมือเนาะพี่น้อง พี่น้อง อุ้มได้ดี สวดมาเนี่ย อืม แต่ละคำโอ้พระเจ้าจวดเลยพี่น้อง โอ้ย สะใจแม่ยายสอน ถึกใจแม่ยายสอนจวดจวดหอยลงไปพี่น้องโปะเข้าไป จิ้มรสเด็ดของเฮาสวดลงไป โอ้ยละลายละลายในปาก ตุ่มดีๆพี่น้องเอ๋ย ยัดบ่มรส อืม จากโตคนลงไปพี่น้อง กินบ่หยุดเลยพี่น้องเอ้ย แซ่บคักฟินคัก ปุ่มดีๆปุ่มดีๆบัดนี้ อืม อืมเห็นบ่ เห็นบ่พี่น้อง หวดลงไป ตุ้มดีๆยัดบอม อืม อืม อิ่มแล้วจ้าอิ่มแล้วจ้าพี่น้องจ้าอิ่มเหมือนเดิมนะจ้าอิ่มอิ่มใดลงเวทีใดนะจ้าพี่น้องจ้าหอยแครงกับเบิร์ดถาดพอดีจ้าพี่น้องจ้าโอ้ยเผ็ดเผ็ดเผ็ดแซ่บแซ่บจ้าพี่น้อง ปากบานเลยจ้าพี่น้อง <laughs> สำหรับคลิปมื้อนี้ถ้าชอบก็กดไลค์ถูกใจกดแชร์กดกระดิ่งติ๊งติ๊งนะจ๊ะพี่น้องจ้าเพื่อสิบ่พลาดคลิปต่อๆไปของแมวนะจ๊ะพี่น้องจ้าสำหรับคลิปมื้อนี้อิ่มแล้วลงเวทีนะจ๊ะพี่น้องจ้าขอบคุณหลายๆจ้าบ๊ายบายจ้าพ้อกันใหม่นะจ้าบ๊ายบายจ้า